รอคนเนี้ยเดี๋ยว
18
18 บาท
เวลา
18 บาท
รวมมานะ
ยังมาได้ครับเดี๋ยวขีดลาดี
เยี่ยม
ดี
ไอ้จอมแล้วก็ไอ้นัทคนสุดท้าย
คะแนน19
18
แรมแรมแรม
874เอาเวลานี้มาบวกกับเวลารวม